สวัสดีครับเช้านี้กับพ้อกันกับบ่าวเอคนขี้โม้คือเก่าเนาะครับเนาะ บ่าวเอคนขี้โม้ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้ากับกะต่าคู่ใจนะครับ ได้กะต่าคู่ใจมา กะต่าห้อยศอกคู่ใจมาก็เข้าโคกเก็บเห็ดคือเก่าครับพี่น้อง มา เช้านี้เฮาก็มาพ้อหมู่เห็ดปวกแล้วเนาะครับ หมู่แรกแหกหมานครับพี่น้อง งามๆ อยู่ครับ ไป พี่น้องเฮาไปเก็บเห็ดปวกนำกันกับบ่าวเอคนขี้โม้ครับ ไป หมู่แรกแหกหมานเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เห็ดปวกครับ กำลังงามๆ อยู่เลยครับพี่น้อง ครับ โอ้ย ตูมนี่หักก่อนเนาะครับ มดเจาะเนาะพี่น้องเนาะ ตูมนี่มดเจาะ เก็บไปเรื่อยๆ ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เอา บ่าวเอคนขี้โม้สิวางไว้ก่อน มาเอาหมู่นี้พี่น้องบาดนี้ หมู่เห็ดปวกหมู่แรกแหกหมานเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเช้านี้เนาะครับ บ่าวเอคนขี้โม้ก็มาสวยๆ เนาะครับ มื้อนี้ก็ 2 โมงเช้าแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่ามาแต่เช้าหลายคนก็หลายเนาะ ครับ ฝนบ่ตก 2-3 มื้อแล้วล่ะพี่น้อง ว่าสิออกมาหาเบิ่งเห็ดละโงกเนาะ ว่าเห็ดละโงกสิออกบ่ แต่ว่าก็ได้เห็ดปวกหมู่แรกแหกหมานแล้วครับพี่น้อง นะครับ เอานี่เนาะครับพี่น้อง หมู่แรกแหกหมานเฮาของเช้านี้ครับพี่น้อง ไป เฮาไปเลาะเบิ่งอีกครับ ว่าสิได้อีกจักหมู่สองหมู่บ่ พอได้ตื่มกันไปแกงเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ เห็ดปวกอีกดอกหนึ่งครับ ขึ้นใหม่ๆ งามๆ ยังบ่ทันเห็นเป็นหมู่อีกอยู่เนาะ บ่าวเอคนขี้โม้เห็นอีกหมู่แล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ กำลังขึ้นใหม่ๆ งามๆ เลยครับ
กำลังขึ้นใหม่ๆ เลยค่ะ เฮาต้องตาดีๆ ด้วยนี่
อันนี้แถวบ้านบ่าวเอคนขี้โม้เอิ้นไอ้เห็ดปวกจิกนะครับ
แม่นค่ะ
เห็ดปวกจิกใหญ่เด้ บ่แม่นเห็ดปวกจิกน้อยเด้อครับพี่น้อง
<laughs> นี่แม่ค่ะ นี่แม่ มันกำลังขึ้น
กำลังขึ้นใหม่ๆ จังซี่ครับ กำลังขึ้นใหม่ๆ งามๆ จังซี่ครับพี่น้อง
เนี่ย หน่อยบางบ่ นี่ นี่แม่ นี่แม่ ดอกจังซี่แม่
นะ
โอ้ย มื้อนี้เฮาจังได๋เฮาจังสิเห็นมันเบิด ถ้ามันบ่มีหม่องบาง เดี๋ยวจักหน่อยเอาสองสามดอก
เอาแต่ดอกเห็นแหละเนาะ ดอกบ่เห็นเฮาก็ปล่อยไว้ก่อน
เฮาก็ปล่อยไว้ มื้ออื่นเฮาจังมาใหม่
ครับ
ว้าย ว่าจะขึ้นภูมื้ออื่นน่ะ
บ่ได้ขึ้นดอก เบิ่งแล้วเนาะ
บ่ได้ขึ้นดอกจ้า ก็สิมาหาเห็ดปวกอีกคู่นี่ล่ะ
นะครับ กำลังขึ้นงามๆ เลยเด้ครับพี่น้อง
ถ้ามันขึ้นซ้ำนี้แล้วนี่แม่ค่ะ มันสิพอดี พอดีงามจังหน่อย ว่าซ้ำนี้พอดีงาม นี่ ซ้ำนี้พอดี
งามเลยนะครับ
เหี่ยมือ มันบ่น้อยโพดค่ะ
เด็กน้อยตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น โอ้ย เป็นครั้งที่สองของปีนี้เนาะ
ดอกงามค่ะ ดอกงามแฮงเด้
ปกตินี่บ่ค่อยพ้อ
แม่น จังหน่อยบ่ค่อยพ้อเห็ดปวกเนาะพี่เนาะ
จ้า แต่ว่าปีนี้ครั้งที่สองแล้วนะครับ เห็นหมู่เห็ดปวก หมู่ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ไปเอามา ไปเอามาหมู่หนึ่งแล้วนะ แต่ว่าได้ถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งหมู่เดียว <laughs> เดี๋ยวสิไปหาอีกหมู่อื่นอยู่พี่น้อง
แม่นค่ะ ไป เลาะต่อค่ะ
เลาะต่อไปลุ้นกันต่อครับ เอาครับพี่น้อง นี่ครับ อีกหมู่หนึ่ง
เห็นบ่ มันกำลังขึ้น
อีกหมู่หนึ่งกำลังขึ้น พี่น้องเห็นบ่
เห็นบ่ เห็นจังไงบ่นี่ มันกำลังขึ้น
กำลังขึ้นครับ เห็ดปวกกำลังออกใหม่ๆครับพี่น้อง
มาค่ะ เขาจะกินเลย
เก็บมากินด้วยนะครับ
นี่ไง นี่
ต้องเร่งหาดีๆ ด้วยครับนี่
โอ้ย จักหน่อยบ่เหยียบแล้วบ่เนาะ นี่เห็นบ่ มันกำลังขึ้นเด้เนี่ย บ่เห็น มันต้องหาดีๆ นี่
นะครับ
มาได้ดีค่ะ
ออกมาขึ้น
ออกมาดีค่ะ
พี่น้อง
เห็นบ่ มันกำลังขึ้นไหม นี่ เห็นบ่นี่ นี่
กำลังขึ้นใหม่ๆเลยครับ แม่นค่ะ กำลังหาเบิ่งยากๆ
นี่ มันต้องได้พีเด้ ต้องเหลือบ่ มีอีกบ่ เห็นไหม
คุณฟังทางหนึ่งครับ
เดี๋ยวเด้อ ไปหน่อยกินให้นี่ไปก่อนนะ
เก็บหน่อยเอาทางนั้นก่อนนะครับ ตรงนี้ก็มีครับพี่น้องใกล้ๆ
มันกำลังขึ้น มันต้องได้พีแบบ
นะครับ พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นนำบ่าวเอคนขี้โม้ครับ
เห็นไหมคะ เห็นบ่นี่ค่ะ มันก็ขึ้นนี่ค่ะ เห็นไหม
โอ้ย ตาดีแท้ๆครับ เจ้าน้อยก็เลยพุ่นนะ
โอ้ย จังได๋จังมาสิเห็นเบิดมันนั่นน่ะ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่
ค่อยเก็บค่อยหาไปเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาบ่ฟ้าวครับมื้อนี้ครับ
เนี่ย โอ้ย ดอกเห็ดปวกกำลังงามอยู่เลยนี่ เห็นบ่นี่
นะครับ
เห็นบ่นี่ค่ะ นี่ เห็นบ่นี่ นี่ ว่าสิถ่าให้มันใหญ่ก็ย้านมันบ่เหลือ
แป๊บเดียวก็บานนี่ครับ เอาวางก่อนก็ได้ เจ็บหน่อยวางก่อน
เดี๋ยวเด้อ จังได๋วาง
กองไว้ก่อนเนาะ
เห็นบ่ มันได้ค่อยพี่เอาค่ะ เห็นบ่ มันเฮาก็ขึ้นนี่มาค่ะนี่
เห็นจังซี่ก็มันเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าเธอสิหาเห็นเด้อค่ะนี่ค่ะ
แม่น ก็คือจั่งเฮาเห็นๆกันนี่แหละครับ มันหายาก บ่เห็นง่ายๆครับ ถ้าบ่เปิดค่อยๆเปิดหาดีๆครับ
ค่อยๆพี่
แต่เฮาก็จะเห็นดอกสองดอกก่อนเนาะ แล้วเฮาค่อยจะได้เคลียร์
เห็นดอกใหญ่มันก่อน เฮาจั่งเคลียร์
แม่น บ่แม่นว่าเฮาหาเคลียร์ไป
บ่แม่นเคลียร์ไปทั่วเด้อค่ะ
แม่นครับ แม่น
ปลูกไว้
พุ่นนะครับ งามหลาย งามหลายพี่น้อง
นี่เห็นบ่นี่
อีกสามดอก สี่ดอก ตัวนี้ ห้าดอก โอ้ พุ่นนะพี่น้อง สามดอก
เห็นบ่ มันบ่เห็น
ก็จะว่า โอ้ย ใส่ดอกน้อยๆนึง โอ้ย แต่ว่าเวลาเห็นนี่ตื่นเต้นคักคือหยังนี่ครับ <laughs> สำหรับคนมักเห็ดเนาะครับเนาะ ครับ อีกดอกหนึ่ง
สอง
สองดอก เห็นบ่ ขนาดอยู่นำกันอยู่ บ่าวเอคนขี้โม้ยังบ่เห็นอยู่ <laughs> สีเขาจะคล้ายๆ กันไปเบิดเลยเนาะครับ ทั้งใบไม้ทั้งดินเลย
ค่ะ
นี่ครับ งามๆ ครับพี่น้อง
โอ้ ถ้าบานนี่
โอ้ย สะออนนำบ่าวเอคนขี้โม้บ่ครับ ป๊าด พี่น้องหมู่นี่ไหม งามๆ คักอีหลีครับ ขึ้นใหม่ๆ งามๆ เลยๆ
แม่นค่ะ กำลังขึ้นใหม่
โอ้ย สะออน สะออนครับพี่น้อง บาดนี้เฮาก็สิล้อมเชื้อนะครับ ล้อมเชื้อ
ล้อมเชื้อ
ล้อมตีน ล้อมเชื้อเข้าไว้เนาะครับ เฮาก็จะตัดดอก เฮาจะบ่เอาไปจังซี่เด้พี่น้อง เฮาต้องล้อมขา วันนี้เขาออกก่อนนะครับ เอาเชื้อเข้าไว้หม่องเก่าก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอคนขี้โม้กับเจี๊ยบน้อยขออนุญาตไปล้อมตีนเห็ดจักคราวครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ